พี่ณป้อนกล้วยให้ก่อนก็ได้เคลียร์หญ้าแล้ว
ลุมลงกัน ลุมลงลงเป็นจางขับดิเป็นทางนู้นทางนู้นเป็น ลุมลง ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับม่อนบอกขอบคุณครับนี่
ขอบคุณมากครับผม
เป็นจางทักบดิษฐ์
สิบสองครับ
แม่จูนอ่าแม่ฝนครับผมแม่ฝนป้อนครับแม่ฝนป้อนครับแม่จูนครับเอาป้อนกล้วยก่อนก็ได้มั้งมองกล้วยอยู่ เอากล้วยก่อนไหมม่อน เอาม่อน
เดี๋ยว ตัวยังวางอยู่เลย
ป้อนป้อนหน่อย
เอาไหมเอาไหม
เอากล้วยไหมเอากล้วยไหมเอาเอาจะเอากล้วยก่อนโอ้โห
เอาหมดอ่ะ
มันหวงมันหวง เออกินก่อนนะนะเออ
เอาผมจะเอาย่างก่อน
สรุปกินหญ้าให้หมดก่อน
ลมแรงครับน้ำตาอะไรน้ำตาเลยนะปากแตก เพิ่มเติมให้เด้อคุณแม่ เผื่อไว้เป็นเสบียงไว้ค้างคืนก็ได้
เพิ่มเติมไว้ได้นะครับเพิ่มเติมหญ้าไว้ให้มอนมอนได้นะครับมอนบอก กินหญ้าสรุปได้มอนได้กินหญ้าก่อนมอนกินหญ้าก่อนตาสบายเลยมอนไม่มีใครรบกวนนะครับ
โยกในเร็วโยกหน่อยโบกโบกเร็วเต้นหน่อยโบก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 ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
เออเอาโบ อิ่มไหมครับมอนมอนอิ่มไหม มอนน่าจะบอกว่า <laughs> เรื่อยๆเลยครับคุณแม่นะครับผม
ไม่มันมันยังเยอะอยู่ครับ โยนทีเดียวไง
มอน ใช่ มอนบอกเรื่อยๆครับแม่ฝนครับ
ยิ้มก่อนกินด้วยยิ้มด้วยแล้ว โอ้ดู
อ่ะยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆโชว์แม่ฝนก่อนอ่ะยิ้มโชว์โชว์สวยๆก่อนยิ้มโชว์สวยๆหน่อยโอ้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย โอ้ย
ย
ผมยาดัง
ห่วงยานะครับแต่ยิ้มก็ไม่กล้ายิ้มสุดนะครับห่วงยาห่วงกินก่อน
ยารู้จัก
แต่กลิ่นนี่ใช่เลยนะพี่นะ
ไหน ยังตกอยู่แต่มันออกไฟออกแรง
อืม อืม
อยู่อยู่เนื้อลมเนาะคนปัดมา
อืม
แต่มันแตะจมูกเลยเนี่ย
อืมขึ้นจมูกเลยแหละ แต่ม่อนตกมันแต่ม่อนยังใจดีนะครับผมยังยังแบบรู้แบบอู้ยัง
คนท้อง
ช้างบางเชือกคือนิดๆหน่อยๆคือไปแล้วนะครับเอาเลยนะครับผม
คือถ้าคนท้องคนใจมานั่งอยู่เรือลมนี่เออ
อืมเหม็น
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวอีก จากงานอีกแล้ว
ที่ไหนอนามัยบนนั้น
ใช่ใช่ จะทำอาคารอะไรสักอย่าง ตามเลยแล้วมาเต้นหน่อยลูกบูบูบูขอเพิ่มหน่อยจ้า
น้ำฝึกวินัยช้างดีมาก ใช่ครับแม่โอครับ มอนบอกยังไงก็กินครับผม กินไปเรื่อยๆนะครับผม เออ นี่ครับโขกมัดของม่อน นี่ของม่อน เก็บแบบทุกรายละเอียดเลยนะครับผม
การคนเล็กน้อย
อืม เออ
เต้นหน่อยแล้ว เต้นหน่อยเต้นหน่อยบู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 ขอเพิ่มหน่อยครับ
โอ้ เลี่ยงเลยครับผม นี่มอนกินให้เห็นเลยครับผมมอนบอก มาเลยครับแม่ฝนพร้อมครับผมอ่าทีนี้กล้วยแล้ว ทีนี้กินกล้วยตามหลังนะครับผม
เต้น เรื่อง กล้วยมันจุกนะเพราะว่ากล้วยมันแบบกินเยอะมันอันนั้นไง
อืม
แต่ว่ามัน นั่นเลยนะ มันอืดไงเพราะว่ามันมีเนื้อเน้นๆ
อืม
มา มันแก้วก็ได้เด้อคุณแม่โอ้มันแก้วอีกตุ้มหนึ่งเนาะจะได้เลื่อนคอครับ เอาละยาหมดแล้ว ดีครับนาย ขอบคุณครับลงลงเป็นจางไงเป็นจางครับประดิษฐ์ยังไงลงลงลง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว
เร็วนั่งลงก่อนเป็นจางครับประดิษฐ์ครับเป็นจางครับประดิษฐ์ครับ
โอ้ จะนั่งทีก็โอ
ขอบคุณคร้ับผมนี่
โหขอบคุณครับ
โอ้ย ขอบคุณแม่ฝนมากนะครับผม
ขอบคุณแม่ฝนอีกครั้งหนึ่งครับนี่เรียบร้อยครับผม
เพิ่มเติมได้เลยคุณแม่
หมดเลยครับผม
ของมันแก้วด้วยคุณแม่ <laughs> ห้องโยม
หอบแล้วทีนี้พยายามเก็บเศษให้ได้เยอะที่สุด
เล็มแล้วทีนี้แรกๆก็จะมุมมามเลย ไม่โยนทีละหกเลย
ทีนี้เล็มแล้วครับผมเก็บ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 ได้เก็บเก็บ แต่ละเชือกก็จะไม่เหมือนกันนะ คุณตาเป็นไงบ้างอ่าคุณตาปกติแล้วครับผม
ไปทำงานนาปลังแล้ว
ไปตอนนี้คุณตาปกติครับผมแล้วตอนนี้คุณตาไปอยุธยาครับผม
เพิ่งมาแล้วครับแต่ยังไม่ถึง
กลับ กลับมาวันนี้ครับผมแต่ยังไม่ถึงบ้านนะครับผมแม่ฝนครับ
ตาก็ปกติแล้วครับผม
คุณตาหายปกตินะครับผม แล้วก็กำลังจะกลับมาจากอยุธยานะครับไปอยุธยามานะครับผม
ก็ ก็ ตัดหญ้าเออตัดช่วยตัดอะไรนะ
ช่วยหาหญ้า
ช่วย เออช่วยหาหญ้าได้แล้วครับผม
ปกติแล้วครับผมช่วยหาหญ้าได้อะไรได้เลี้ยงม่อนได้นะครับผม
ยิ้มก่อนเลยยิ้มก่อนยิ้มให้คุณแม่ดูหน่อย
อ่ะยิ้มโชว์คุณแม่ฝนหน่อยอ่ะยิ
อ่ายิ้มหน่อยแล้วยิ้ม้
มโอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นแล้วก็อยากยิ้มกับเสียงดัง เต้นหน่อยเต้นหน่อยโบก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 เลย
เอาโบกโบกโบกเอาโบกโบกก่อนม่อนเออ
อ่าโบกอ่ะขอขออีกเร็ว
อ่ายิ้ม
ขออีก
เออดังๆอีกทีนึงอ่ะ
ดังอีกเร็ว
อีกทีนึง เอออีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
เออนั่นแหละ
โอเค
อ่า
โอเคพอ
อ่า
พอ โอ้จะแถมอีก
เดี๋ยวหารางวัลก่อน
หารางวัลปลอบใจหน่อยหารางวัลปลอบใจให้ม่อนๆหน่อย หารางวัลหารางวัลปลอบใจให้ม่อนหน่อย
นี่แหละรางวัลปลอบใจอ่ะ คุณครับยิ้มก่อนยิ้มให้คุณแม่ดูก่อนยิ
ยิ้้ม
ม นี่แหละรางวัลปลอบใจครับ
อ่ะ รางวัลปลอบใจ <laughs> ตาม
นี่แหละรางวัลปลอบใจ
มอนบอกเอออย่างน้อยก็ได้กินแล้วเอ้ามอนไม่เกี่ยง
อ่ะ
งับโอ้โห
อ่ะดูดูว่าถ้าหมดแล้วเขาจะขอเอาไหมขอเสียงไหม คุณตาก็ หายดีแล้วครับ เพราะว่า เอ่อหมอนัดก็ไปครบทุกนัดแล้วก็
ครบแล้วบอก
ครบแล้ว
โอ้ดีแล้ว
ก็มันปกติแล้วล่ะ
อืม
แต่ก่อนยังไม่ตอนเป็นใหม่ๆต้องเจาะ
อืม
ใช้เข็มเจาะแล้วก็ดึงน้องออก เป็นปกติแล้ว
อุ้ยแค่น้องเออ
ไม่มันมันแรกๆพอมันหายเสร็จมันมันยังบวมใช่ไหม
อืม บวม
แล้วก็มันเข้าไป ไปโรงพยาบาลแต่เขาเจาะแล้ว
อืม
ดึงออก ต้องเจาะ
อีแค่เย็บผมแค่เย็บหัวนี่เออ น้องมันยังติดมันรูด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเสียงดังก่อน
รูดแบบเออ
อีกครับนอนเร็ว นั่นแหละต้องเอาเข็มแล้วก็ดูดจะไม่เจาะ
อืม อืมน้องมันจะติดมา
ดีครับเสียงดังหน่อยเร็ว ดังดัง
ขอบคุณครับ
อีกครับหน่อยเร็ว
โอ้
เอาจะนั่งเหรอเป็นจางครับประดิษฐ์เคยตัว
หมอน
ลงลงลงเร็วขอหน่อย
โอ้ล่าสุดมอนนั่งอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ทำยังไงได้กินขอหน่อย ขอหน่อยครั
เออ
บ โอ้ยใช่อย่าเหยียบหางตัวเองหลุดบอก
เหยียบหางตัวเองอีก
คุณครับหน่อยเร็วเสียงดังหน่อยทีนี้ ไหนเสียงวะเสียงดังหน่อยเร็ว ดังๆมอนดังๆทางนี้ ดังครับผมขอหน่อยขอหน่อย
เออดังๆ เออไม่เห็นดังเลย
ที่ โอ้ย กินน้ำก่อนบ่ครับรับกล้องมัน คุณครับหน่อยเร็วยิ้มก่อนโบกโบกเต้นก่อน
พูดคุยได้นะครับผมแม่ๆครับพูดคุยกับเราได้นะครับ
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นก่อนเต้นก่อน
เอาโบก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 โอ้ยหมอน
ยืนสูงแล้วยิ้มก่อนโยกขาหน้ายิ้ม
โอ้ยยกขาจน
มันจะได้กินแล้วฮะมันจะได้อีกที
รางวัลปลอบใจไปก่อน
เติมเด้อคุณแม่
เพิ่มเติมได้ครับมันเกียวหญ้านะครับผม มันเกียวหญ้า กล้วย
แตงโม
แตงโม
เห็นไหม
เพิ่มเติมได้ครับ